ลูกสาวไปโรงเรียนแล้วนะคะ จ้า ไปใครขับเลยลูกเด้อจ้า อ่าไปโรงเรียนแล้วนะคะ ไปทานข้าว วันนี้แม่ยังไม่ได้แกงเห็ดเลยปานนี้ นะยังไม่ได้แกงเห็ดเลยนะลูกก็ไปโรงเรียนแล้วนะ ก็น่าจะไปซื้อข้าวที่โรงเรียน ทุกท่านนะคะคู่หูชวนกันหาเห็ดอีกแล้ว นะคะเดี๋ยววันนี้จะไปหาเห็ดโตนะหลังจากที่เราเก็บเห็ดฟางหลังบ้านนะคะไปหาอยู่หากินหาแนวนะพี่น้องไป
สวยมาก
เจอเห็ดสองดอกพี่น้อง
เออสวยมาก
นี่สวยจริงๆ
เนาะสวยเนาะ
อืม อืมอันนี้เธอจะเก็บไปเลยก็เก็บไปเลยนะไม่ต้องไว้นะ
เก็บไปเลยเหรอ
เออเธอเก็บไปเลยไม่ต้องไว้ไว้เดี๋ยวมันเน่าเด้
เออเจอเห็ดมันหมานเอารถเนาะ
เออ เออเอาเลย
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นอีกเนาะ
อืม
อืม
นี่นะเดี๋ยวให้คู่หูเก็บไปแกงเลย
นี่
นะคะ
กำลังตุมๆเนาะ
ใช่นี่
สวยเลยโอ
เอ้ อ
โอ้โห
นี่แหละอย่างนี้แหละอร่อย
สวย
นี่นะ
เดี๋ยวเราเข้าป่าอีกเนาะ
แต่จิไป เดี๋ยวเราไปดูตรงกอต้นกล้วยว่ามีหรือเปล่า
โอ้ นี่
ว้าย
ว้า
ว้า
ว
ย ว้าวพี่น้อง
คิดว่ามันไม่ออก
โอ้เดี๋ยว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 เอานี่เอาก่อน
โอ้
โอ้โห เอฟ ซี
อื
ว้าวมัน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 
มสวยจังเลย
มันมันถ่ายภาพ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 เออ
ว้าวนี่ไง
โอ้นี่นี่นี่
เออ
นี่นี่นี่
นั่นแหละ
โอ้มัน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 เลย
ว้าวคิดว่ามันไม่ออกเนาะ
โอ้โห
เห็ดที่วังปู่
วันนี้เพื่อนเราได้กินสามอย่างเลยเห็ดสามอย่างเลยวันนี้
เห็ดที่วังปู่นี่ทำไมมันออกตลอดเลยเนาะ
อืม
ปู่นี่อยากให้ลูกหลาน
นี่แหละอุดมสมบูรณ์เลย
ปู่นี่อยากให้ลูกหลานได้กินนะอุ้ยนี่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 
แมนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ อุ้ย
ไว้ให้มันโตก่อนไหม
อุ้ยมันกำลังละอ่อนอยู่
อืม
นี่ไหนอยู่ตรงไหนกล้องเรา
นี่ไงมันยังเม็ดเล็กอยู่เลย
เออ นี่เม็ดเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิฉันเหยียบหรือเปล่า
นั่นสิ อยู่แถวนี้ล่ะเราได้เหยียบหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูอีกเปิดดูอีกเผื่อมี
ดูทางนี้
อืมมันหกสิบ <laughs> เอฟ ซี
มันหกสิบแล้ว
แบบนี้อายุหกสิบแล้วนะ
อืม
คือไว้เฮ็ดแนว
อืมเอาเฮ็ดแนวก็
ไว้เฮ็ดแนวนี่ก็คือบี้ให้มันมีนี่ไปเลย
เออ
ไป เอฟ ซี
นี่เห็ดดอก
ไปดูสิไปดูสิ
เก็บไปแล้วดอกหนึ่งเหลือดอกนี้ให้มันแห้ง
เออไปดูไปดูไปดู ผมก็เปิดประตูก่อน ไปหาเห็ดนะฮะ เอฟ ซี อืม เปิดประตูเปิดประตู อ่ะนะ ประตูที่สองนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราก็มาหยิบบังกรวย อากาศยามเช้านะคะที่ลานองค์พ่อปู่ บรรยากาศครึ้มนะคะวันนี้ เห็นเขาเตือนภัยนะเยอะมากเลยนะคะ เตือนภัย พายุนะคะกำลังจะเข้า นะคะ นะเขาให้ระมัดระวังด้วยนะคะ นะเมื่อวานนี้นะ ประตูที่สามนะคะดาด้าสวยขึ้นแล้วนะคะนี่ค่ะ ดอกไม้ เขาเรียกว่าดาวเรืองฝรั่งเศส ดาวเรืองฝรั่งเศสสวยมากเลยนะคะทุกคน นะมันจะมีสีแดงนะอ่านะแล้วก็จะมีสีเหลืองก่อน พอออกเหลืองเสร็จแล้วก็จะตัดเป็นแดง นะเห็นไหมคะมันจะมีความแตกต่างกัน นะแต่ว่ามันจะสวยมากเลยนะคะทุกคน นะนะเขาเรียกว่า เอฟ ซี ท่านใดที่อยาก ปลูกนะคะก็สามารถสั่งได้นะสั่งซื้อนะคะสั่งซื้อพวก พันธุ์ต่างๆนะเข้าไปที่เอ่อ Google หรือไม่ก็ตาม Lazada ได้นะคะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะนี่ดอกสวยงาม ประตูที่สามเปิดแล้วนะคะ เอฟ ซี ดอกไม้สวยมากเลยค่ะงามงามเตรียมความพร้อมเลย เอฟ ซี เตรียมความพร้อมแล้วฮะนี่ฮะ กล้องพร้อมตะกร้าพร้อม ขาตั้งกล้องพร้อม <laughs> พี่น้องได้เวลาเข้าป่าหาเห็ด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  เอฟซี
เออขอให้มาเด้อ
มัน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 เด้
ลูกหลานแบบ
อเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้ได้เจอป่าใหญ่ๆเด้
เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยมาหาเห็ดอีกแล้ว
อ เจ้า เจ้าป่าเจ้าเขาลูกหลานเข้าป่ามาหาเก็บเห็ดเด้อ
อืม
มันออกอยู่ตรงไหนแจไหนมุมไหนก็ขอให้พาไปเอาเด้อ
อืมมองไปขอให้เห็นเลย
ขอให้พาไปเจอเด้อ
กองนี้แหละเป็นกองที่เราเจอเมื่อวานนี้
เออ
นะ
ป่านี้หมดแล้วไม่มีอีกแล้ว
อืม เดี๋ยวเราไปดู <laughs> โอ้เจอแล้วมันๆเลยพี่น้อง
เออ
นู่น
หมานเด้อหมานเด้อหมานเด้อ
อืม ว้าวมันๆแล้วพี่น้อง
มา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 ให้ได้เด้อมันนี้เด้อ
เออ เดี๋ยวเราจะเจอไหมนี่
ให้ได้พ่อต้มพ่อแกงเด้อ
อืมเดี๋ยวเราจะเจอไหมนี่ อืม เอฟ ซี โอ้โอ้เราเจอแล้วนี่ดาด้านี่
เจอแล้ว
เราเจอแล้วนี่ นี่นี่เราเจอแล้วสี่ห้าหกดอกนี่ นี่ เอฟ ซี นี่
เฮ้ย
นี่นี่เราเจอแล้ว <laughs> เอฟ ซี บอกน้องแอนใจเย็นๆไม่ต้องรีบเก็บก็ว่า <laughs> นี่นะ เอฟ ซีวันนี้เราเอามีดมาด้วยนะ
เจอแล้ว
เอฟ ซี
อืม
นี่
โอ้ แต่ว่าวันนี้มันก็รู้สึกว่ามันจะนั่นแล้วเนาะ
โอ้โห เอ๊ะเหมือนเหมือนว่ามันจะนี้แล้วนะ
เออมันจะโรยโรยแล้ว
เออมันโรยโรยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันออกหลายวันแล้ว
ว้าย
เราก็หาไปตามป่านี่
ดูมันไปแล้ว มันไปแล้วพี่น้อง
เออมันไปก็
อืม นี่นะต้องแหวกแหวกนะ เอฟ ซี นะ เออต้องแหวกแหวกนะ เอฟ ซี นะนี่ อืม แบบนี้เขาเรียกว่าแบบใหม่ๆตูมๆเลยนี่ เนี่ยแบบนี้จะกินอร่อยนะ เอฟ ซี นะ นี่นะนี่ นี่นะ เอฟ ซี นะ นี่ แบบใหม่ๆตูมๆเลยนี่ นี่วันนี้เราเราเตรียมอุปกรณ์มานะ นี่ อืม ใช่ จะหมานหมานอีกหรือเปล่าเนาะพี่น้อง
อืม เมื่อวานนี้
เห็ดคนไม้บ่นี่
ขอไม้
โอ้เหรอ
อืมเขาเรียกว่า
อ่ะไป
กลิ่นดินเน่า
อืม
กลิ่นดินเน่าแล้วแสดงว่าเชื้อราเห็ดกำลังจะออก
อืมโอ้โหเจอเห็ดอะไรนี่
อุ้ยไม่
เฮ้ย เห็ดอะไรเหลืองๆ
ไม่รู้
กินได้เปล่า
เดี๋ยวดูก่อน
ไปดูดิ
อ๋อ ถ้าเห็ดผึ้งมันไม่ใช่นะ
โอ้ย เออเออ
ถ้าเป็นเห็ดผึ้งมันก็กินได้
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่เห็ดผึ้งเนาะ
เอ้ยเราซีซัวเก็บไม่ได้แล้วนี่
เออ
เดี๋ยวกินไปแล้วก็อืมอืม เจออะไรนางลอกนางลาย เก็บไปแล้ว วันนี้นะอาจจะมาน้อยนะ เอฟ ซี เพราะว่าเห็ดไม่ไปไหนไม่รู้
มันไม่ไหน
เห็ดไม่ออกแล้ว
มันแห้งแล้วเราไม่เห็นก็เห็น
อืม เดี๋ยวนะ เอฟ ซี
เฮ้ยมีปลาด้วยนะเอ็น
เฮ้ยเหรอ
เฮ้ยมีปลาด้วย
โอ้โหนะดูดู นี่นะทางออกของเรา เอฟ ซี
ออก
วันนี้เห็ดปลวก กลัวตะกร้า
อุตส่าห์เตรียม เตรียมมาอย่างดี
เตรียมตะกร้าเตรียมอุปกรณ์เก็บเห็ดโดยเฉพาะ สงสัยเห็ดจะกลัวตะกร้าเราพี่น้อง เดี๋ยวมา มาดาดา
ตะวันก็สายโด่งแล้ว
ดาดายก ยกตะกร้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็ว
เอามีดออกก่อน
ไม่ ไม่เรายกตะกร้าว่า เห็ดมันกลัวตะกร้าเราสองคน
อุตส่าห์เตรียมตะกร้ามานะคะ
ดู ดู
เอียงตะกร้าที่มีอะไรอยู่ในตะกร้า
เอ้ย
โอ้ มีเห็ดฟางของค่อยมี นางลอกนางลายแล้วก็มีอะไร สำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ
ป่ะทุกคน บรรยากาศดี
หวกเนาะ นี่ก็จะสอนหวกเนาะ
ยืด
น้องน้ำแบบนี้นะ
อืมดาดาบอกว่า เป็นเทสออนหวกภาษาว่า
เจอน้องแบบนี้แล้วเป็นตาสอนหวกเลย
เอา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 ลงไปอีกแล้วลงไปอีกแล้ว
ถ้าแม่ลูกหวกบ่อยๆสอนหวกแล้วมีแมงดาหน่อยมีแมง
เอ้ยเอา
แมงอะไรนะมีแมงดาน้อยมี
เออ
แมงกุจีด
เออ
มีเนียว
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหพี่น้อง
แกงน่าจะอร่อยนะ
ที่เอ่ยมานี่ไม่รู้จักเลยฮะเพราะว่ากินเจ
นี่
เอฟ ซี
เหรอ ไม่แถวบ้านค่อยนะ เวลาขึ้นเขานะ
ตาตาตากับยายหัวเราะเลยดู
เวลาขึ้นเขานะจะมีน้องแบบนี้ฮะ
ดาดา ตาที่ขายแตงไง
เออเขาไม่มีแตงเขาเลยไม่จอด
เออตาเห็นพวกเราตาจำได้ตาเลย
มีน้องแบบนี้นะเอาสวิงขึ้นไปซ่อนใน เอฟ ซี เอ้ยลูกกบลูกเขียดพี่น้อง
อืม
แล้วก็มีแมงดาหน่อยมีเหนียวมี
จ้ะ เออ
แมงหนังง่ำอุ้ย
เออ
แซ่บว้าวมากเลย
เอา ลูกสาวเฮ้าไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง อืมน่าจะมีสอบเปล่า ไป วันนี้ไม่มานะ เอฟ ซี วันนี้คงจะได้กินเห็ดฟางแล้ว แล้วก็เห็ดปลวกนิดนึง นะยอมนึง ประมาณ เจ็ดแปดดอกนี่แหละนะคะเห็ดปลวก เดี๋ยวช่วงบ่าย ช่วงประมาณสายๆหน่อย เดี๋ยวจะพาดาดาไปหา นะในป่า เดี๋ยวจะพาคู่หูเราไปหาเห็ดปลวกในป่าอีก นะว่าจะมีหรือเปล่า นะ อ่าช่วงเช้าก็ไปแกงก่อน <laughs> ช่วงเช้าไปแกงก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ ฝากดูคลิปอย่างน้อยห้านาทีเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วอย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่อง แอน เฟมิลี่ ด้วยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ